สมเด็จองค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิบารมีรวมขององค์หลวงปู่ทวด พร้อมทั้งขอเชิญท่านทั้งหลายโปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะบูชาที่จะได้ถวายในครั้งนี้ด้วยเถิด สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะมุหะกะสุภุนยะคะ อุอะตนะจันโททวะมะภุนยะคะ อุอะตนะจันโททวะมะนะมีจิตังนะติตังพยามะนาคายะอภินังนาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังมะยัง กายวาจาจิตังอหังวันทานาคาเทองค์ด้วยกายวาจาใจ สาธุ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยข้าพเจ้าทั้งหลายมีความเชื่อมีความศรัทธาในทิพยภาวะและบุญบารมีแห่งเทพบุตรนาคราชทั้งสี่ตระกูลวิรูปโขชัพยาพุทธกันหาโคตมะเอราปถะและพญานาคทุกทิศานุทิศทั่วสากลจักรวาลณ บัดนี้คณะเจ้าภาพทั้งหลายพร้อมครอบครัว และผู้ที่มีจิตศรัทธากัลยาณมิตรทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ จะได้ถวายพานบายสีพร้อมดอกไม้มงคลน้ำอบน้ำหอมและเครื่องบูชาสักการะเหล่านี้ตลอดถึงบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้จะเป็นการถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์เทพเทวาขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพันเอกมงคลหอทองรองผู้บัญชาการกองพันทหารราบที่สิบสามได้จุดธูปบูชาที่โต๊ะบวงสรวงกราบเรียนเชิญครับ ในโอกาสนี้ท่านพันเอกมงคลหอทอง รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามจะได้ให้การจุด ธูปบูชาถวายเครื่องสักการะขอญาติธรรมทุกท่านได้ประนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ น้อมรับพรจากองค์เทพเทวาซึ่งจะได้เสด็จมาประทับรับเครื่องบวงสรวงณบัดนี้ พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลกด้วยวันนี้เป็นวาระดิถีอันเป็นมงคลข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้พร้อมกันถวายเครื่องสักการะบวงสรวงที่ตั้งอยู่ต่อหน้านี้เพื่อเป็นการสักการะวันทาบูชาคุณอุดรธานีจึงขอเชิญท่านได้น้อมจิตน้อมใจตั้งใจกล่าวคำถวายตามข้าพเจ้าดังนี้ ให้ทุกท่าน สัพพทาติ หิตายะสุขายะ สันติอุเทวานัง พรหมานัง อินทริยัง อาคันตุกะเทวตา พฤกษเทวา พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พระยายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดพระศรีสยามเทวาธิราชพระฤาษีระดาบททั้งหลายพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูพระราหกเจ้ากรุงพารีแม่พระธรณีแม่พระโพธิ์ศพแม่พระคงคาพระเพิงพระพายพระพิรุณพญาครุฑพญายักษ์พญานาค พร้อมด้วยบริวารพระพังภวันตุเมเพื่อจะได้ให้เป็นฐานแบ่งกันกันบริโภครักษาโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุวัฒนะและประกอบด้วยช่วยให้มีสติปัญญาดีมีโชคลาภนานาประการณบัดการนี้เถิด สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปเจกานันมาเป็นทิพยานในการกุศลในครั้งนี้ นะโมตัสสะภะคะวะแก่ผู้เข้าร่วมพิธีในวันนี้ด้วยเถิดแม่จ๋า แม่พระธรณีผู้เป็นใหญ่ลูกขอเชิญแม่ขึ้นมาบีบมวยผมเป็นน้ำนมพระแม่คงคาเย็นช่ำ ทิพยมงคลมาเปิดทางแห่งธรณีให้วัดปทุมเขตวนารามแห่งนี้เปิดทรัพย์บาดาลให้ลูกมีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำมีดวงแก้วดวงธรรมอันวิเศษ ลูกนึกคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาศัตรูหมู่มารจงแพ้ไปตนแม่พระเพิงแม่พระพายโปรดเมตตากรุณาเปิดทรัพย์บนนภาอากาศให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาดังสายฝนตลอดกาลช่วยกระจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยอุปสรรคทั้งหลายออกไปให้ญาติธรรมทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ให้หมดสิ้นไปธานีแห่งนี้ขอแม่จงมาช่วยอวยชัยให้สำเร็จมงคลชัยทุกประการเถิดและหากกรรมใดที่เจ้าวัดเจ้าวาพระสงฆ์ข้าเจ้าและลูกหลานเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายพร้อมทั้งบริวารคนงานก่อสร้างได้ล่วงเกินทำกรรมไว้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยจิตใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดีรับหลังกันก็ดีทำการสกปรกเลอะเทอะเปื้อนทำเสียงดังอึกทึกคึกโครมแผ้วถางป่าขุดตอขุดหลุมขุดบ่อก็ดีตัดไม้ถากไม้ก็เพื่อต้องการสร้างวัดปทุมเขตวนารามตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ให้เจริญถาวรวัฒนาก็ขอให้พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายจงโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด เพื่อความเป็นสิริมงคล สถานปฏิบัติธรรมปู่ผ้าขาวนาคราชจะได้กราบลาพระรัตนตรัย อาระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ โสปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
โอเค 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 เอาข้างล่างบ่
คือคืออย่างนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้จะมีแผ่นอยู่ตามรายชื่อของเราเดี๋ยว พิธีกรจะประกาศเราไป การเข้าเข้าแท่นของแท่นตัวนี้
แข็งแรงเนาะคุณแข็งแรงคุณโทษด้วยคุณจ้าจ้าเลย เดินข้างหน้าเลยบ่
เวลาเวลาเริ่ม เราเราจะโปรยรัตนชาติก่อน ดอกไม้วางอิฐ วางนพเก้าวางแผ่นแล้วก็โปรยดอกไม้ ก็จะแจ้งเรา ส่วนส่วนส่วนที่ที่ไม่มีแผ่นแผ่นศิลา ให้ให้ทาง
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ในพิธีงานในตำแหน่งเด้อ
ก็ยกสแตนไม่ยืน แล้วก็ยกสแตน
ภาพเป็นเลขชัดคือเป็นเลขสามแปดนะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขสามแปดนะครับ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ สำหรับการไลฟ์สดนี้ก็จะขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปการไลฟ์สดของเราครับ
เด็กผู้ให้เลขมาหรอ เด็เด็เสียงแดงนี่เด็กผู้ให้เลข ถามมึงดู นี่นะ นี่ <laughs> ถามมึงดูเลขเด็กสวัสดีครับ
ครับ เห็นว่าบัดนี้
เดี๋ยวบอกอาจารย์ก่อน
พยายามข้างบน
ไปด้านนี้
อยู่อยู่อยู่กำลังนั่นอยู่ครับ
ไปด้านโน้นดีกว่า
ถามถามหาผู้ให้เลขอยู่บนหนึ่ง
เชิญครับ
ไม่บอกว่าจะมาเนาะ ไม่บอกที่ว่ามาบุรุษแม่ที่ได้มาบอก
รอข้างนอกทางนู้นได้ไหม
ครับ รัตนานิมนต์นะครับพระคุณเจ้า
เยอะแล้วนั่งนี้ดีกว่านะเลยนั่ง
อ๋อได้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 
รูปนะครับได้ขึ้นประจำที่อาสม บริเวณ พื้นที่อุโบสถครับซึ่งประกอบไปด้วย รองเจ้าคณะอำเภอเพ็ญ ท่านพระครูมงคลละเลิกแล้วลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขออนุญาตเรียนเชิญครับ หลุมเอกและหลุมรองตามลำดับขอกราบนิมนต์ครับ ดาราพรคณานันท์สจนิคมรชินลา นางรัตนารชินลา คุณพิษณุพงศ์นาย ณัฐพงศ์รชินลา คุณพันนีบำรุงเพชร เจิมแผ่นศิลาฤกษ์บริวาร และป่วยรัตนชาติเหรียญเงินเหรียญทองในหลุมศิลาฤกษ์บริวารขอกราบนิมนต์ครับ สำหรับหลุมของเจ้าภาพบริวารนะครับ แผ่นศิลาฤกษ์ท่านแจ้งว่า ดินที่นำมาประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันนี้นำมาจาก ลุมพินีนะครับประเทศอินเดียนะครับ
เนปาลเนปาล
เนปาลคุณที่นี่เนปาลเออนี่เนปาล สถานที่ประสูติ เนปาลไม่ใช่อินเดียลืม
แจ้งมา ซึ่งสมัยก่อน เรียกว่า สถานที่ที่พระพุทธเจ้า ได้ โปรดเมตตาแสดงธรรม แก่ พุทธบริษัทนะครับ ก็ประกอบไปด้วยสี่ประเทศด้วยกัน เรียกว่าชมพูทวีปนะซึ่งประกอบไปด้วยซึ่งปัจจุบันคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว มีแค่นั้นครับและนี่คือ หัวใจหลักของพระพุทธศาสนานะครับ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่เราได้มาวางศิลาฤกษ์ อุโบสถก็ดีนั่นก็เป็นการ มาต่ออายุพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับสังคมไทยไปชั่วกาลนานกับชั่วลูกชั่วหลานให้ ได้ มีสถานที่มาขัดเกลาจิตใจ ให้สังคม ซ้ายมือของพระ ของพระอุโบสถของเรานะครับก็ ก็ เป็นฝีมือของพระที่อยู่ในวัดนี้นะครับ อุโบสถที่เราเห็นก็เช่นเดียวกันนะครับที่เป็นโครงสร้างขึ้นมานี่ก็ เป็นฝีมือของพระที่อยู่ในวัดนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต่อไปพระอาจารย์แจ้งว่าก็จะ ดำเนินการ ทำให้เสร็จสมบูรณ์นะครับที่จะ ได้เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันฉลองอุโบสถฐานในพิธี
อ๋ออยู่บ่
ปันเขาจีเพิ่นออกมาอยู่
ท่าน
มาอยู่ต้นอโศก
พระมหาชยาถาวรสุโตเจ้าวาดวัดปทุมเขตวนารามครับได้ขึ้นประจำแท่นวางศิลาฤกษ์เอก
กินกับแก้ว อันใดก็ ไปลุยสีพุ่นน่ะ
ขออาราธนานิมนต์และขอเรียนเชิญครับ
เห็นต้นอโศกปะ ต้นอโศกคิดเลาะนั่นน่ะของที่
ครับ ใส่กับแก้ว
ไม่กินทั้งนั้น ผมใส่ สามอันหรอ อยู่แล้วนี่
ห้วย พวกแกงพวกผัดพวกทอด
ซึ่งในขั้นตอนแรกครับก็จะเป็นการ
ปั้นข้าวจีกับแก้วเลี้ยวนะ
โรยรัตนชาติลงในหลุม หลังจากนั้น
ห่วยว่ามันยำกันแล้วแห้งตัวนี้
นันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยา อภิเส เก สัพพ พุทธานังอาคาป โต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเย ทังปัมมจาริสุ นิ จิ ติ ปทา คินาปทาคินา อันตวา ล พันตาเต ป ทา คิเน โต โพธิยา มุเล สักยา นังนันทิวัต โน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยา สุ ยามังคะเลอปลา ชิตาปันลังเก สี เส ปัทวิโป กะเล อภิเส เก จักขพุทธานัง อาคาป โต ปโม ตติสุนัง คันตังสุมังคลังสุปปา ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเย ทังปัมมจาริสุปตา กินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทา กินังปทา กินังมโน กรรมังปณิ ทิเตปทากินัง โย โห หิชยา สุชยมังคะเลอปลาชิตาปัน เก สีเส ปทวิโป คะเล พิเส เก สัพพพุทธานัง อาคาป โต ปโม ตติสุนา เต ปทา กินาปทากินานิกัน ตวา ระพันต เท อาตากิเน สุจยมังคะเลอปลาชิตาปัลลังเก สีเส จาวิโภคะเล อภิเส เก สัมมาพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ตติสุนาคา ตังสุมังคลังสุปปะ ตังสุโห ติตังสุขโน สุโม โต จะสุเยตังปัมมจาริสุปะ กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตังกินังปะตังกินังมโน กัมมังปณิทิเต ปะตังกินังปะตังกินานิกัตตวะนลปันต เต อา ตังสุมังคลังสุปปะตังสุโห ติตังสุขโน สุโห โต สุเยตังปัมเล อภิเส เก สัมปพุทธานังอาคาปะโต กัมโมตติสุนัง
ไว้นะครับ ที่ท่านมี ไม้มงคลอยู่ในมือนะครับก็ เรียนเชิญขึ้นมากล่าวที่ หลุม วางแผ่นศิลาฤกษ์
โปรยรัตนชาติก่อนค่อยต่อ แผ่นทองเราก็วางวางไว้เลยเด้อ
แมมไงนอนเลยคุณแมม ตอกแล้วนะ <laughs> ฉันจะตอกแล้วนะ กลัวยังโอ้มิดแท้ ไม่ต้องแรงอันนี้ไม่เหมือนของหลวงพ่อ
เพิ่นให้ไปไว้พุ่นว่าแม่นบ่
ฮะ แผ่นทองเขียนชื่อแล้วก็ไปใส่พานนะคะเขียนชื่อใส่แล้วไปใส่พาน วางได้เลยบ่ มือเศร้าเขาเฮ็ดจังสัน เขียนชื่อเราใส่พาน เอาไม่ใหญ่ไม่ใช่ โอ้คุณแม่มขึ้นเลยต่อเกาใกล้ดาราใช่ไหม ตั้งใจโอ้หาจุดได้สวยเลย คุณพี่นางแล้วก็คุณเล็ก สาธุ
บรรยากาศวางศิลาฤกษ์วัดปทุมเขตวนารามเพิ่นสร้างอุโบสถวางศิลาฤกษ์อุโบสถครับมื้อนี้ ครับบรรยากาศ วันที่สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์พระผู้หลักผู้ใหญ่มาจากอำเภอเพ็ญมาเป็นประธาน เป็นกำลังดิสันเพ็ญ จากวัดน้อยๆครับ วัดพระธรรม พระอาจารย์ชัยยาครับ เจ้าวัด บรรยากาศในงาน ช่วงโควิดอยู่เนาะครับปลายปี สองห้าสี่หก มีโรงดอกโรงท่านหลายครับบริเวณหน้าวัด เพิ่นก็ดีสันเพ็ญครับ เลี้ยงแขกผู้รักผู้ใหญ่เป็นแบบ โต๊ะจีนนั่นละ เจ้าภาพกัลยาณมิตรอำเภอบันดุงมีนางจำรุ่นศรี นางจำรูนศรี นางพุทธนี ถวายน้ำ
ไม่ได้แล้วคนเดียว ต้องหาโต๊ะต่างหากให้เองไม่มีสองคน นี่นั่งมีเนนมาสององค์ไหมเพื่อนนั่งไหน เนนมาโต๊ะเพื่อนโต๊ะ
น้ำอ้อยบริจาค
ขอทาง